แปด ปีในการทำสวนทำเกษตรผสมผสานหลายๆคนก็อยากจะทำแต่ คนที่ได้ทำอย่างเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างได้อะไรกับการทำเกษตรนะคะทุกคน หนึ่งนะคะ เป็นเจ้านายของตัวเอง สอง มีเวลามีอิสระภาพในการเวลาไปนู่นไปนี่ไม่ต้องผูกมัดนะคะทุกคน เมื่อเราจะไปเราก็เตรียมพร้อมไปได้เลย เพราะว่ามันไม่มีเวลากำหนดการนะ ทำ ทำเกษตร ถ้าฝนตกเราก็หยุดนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่า วันไหนเราไม่สะดวกไม่อยากจะมาทำมันก็ปล่อยว่างนะทุกคน แต่ถ้าวันไหนเราอยากจะทำก็เต็มที่กับมันก็ความสุขก็เกิดขึ้นนะ แต่ละวันแต่ละวันปลูกสารพัดอย่างใน ในสวนเนาะ ปลูกมาแปดปี อันดับแรกเราก็จะเราปลูกตอนนั้นเป็นการปลูกต้นไม้ เป็นไม้พยุง ไม้พยอม ไม้ สัก แต่ว่าเราปลูกอีกสวนแปลงหนึ่งนะ แปลงนี้มันเป็นแปลงที่สองของเรา แปลงนี้เป็นแปลงที่สอง ทำมาสี่ปีเนาะ สี่ปีนี้เราปลูกต้นยางไว้สองปี แล้วเรามาปลูกต้นไม้ตามร่องยางนะทุกคน ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูก เราก็ลืมแล้วนะว่าปลูกอะไรไปบ้างนะ แต่ว่า จำได้ว่าต้นไม้นี่เยอะมากประมาณ สี่พัน ต้นเลยนะคะทุกคน กระท้อนนี่เราปลูกเมื่อสิบปีที่แล้ว ลูกกระดกมากเลยเต็มต้นเลยนะคะทุกคนนะ ทีนี้วันนี้เราก็คิดนึกถึงว่าเราปลูกอีกแปลงหนึ่งนะมันจะปลูกต้นลำไยคิดตันไว้นะทุกคน ปลูกมิดมันเนาะ แต่เพราะว่าวันก่อนเราไปเจอในสวนนั้นนะ มันมีลูกและลูกเล็กๆนะ วันนี้เราจะไปดูว่าลูกมันใหญ่ไหม วันนี้จะพาทุกคนไปเก็บลำไยคิดตัน ลำไยคิดตันมันมีหลายสายพันธุ์ เหมือนทุเรียนเลยนะคะ มันมีหลายสายพันธุ์เหมือนทุเรียน ทุเรียนยังมีหมอนทอง มี กระดุม มีพวงมณี มี ที่ชอบกินที่สุดก็คือหมอนทองนี่แหละนะทุกคนเนาะ มีโอ้ยมีหลายสายพันธุ์เหมือนกันเลยนะ อันนี้เราก็มาถึง ต้นลำไยคิดตันเราก็จะเก็บเลยเนาะทุกคน เก็บลำไยคิดตันแล้วก็เอาไม้ เขย่าเขย่าต้นมันสูง ทำยังไงจะปีนก็กลัวหัก นะ ต้นมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าต้น ต้นแขนนี้เราปลูกมา สี่ปีเนาะค่ะทุกคนนะ สี่ปีมีลูกเลยนะ อยากจะให้ทุกคนลองปลูกนะ เพราะว่าเนื้อมันเยอะนะ ลำไยคิดตันเนื้อมันเยอะมากนะคะ เนื้อมัน มันจะกินคล้ายๆรสชาติลิ้นจี่ คล้ายๆลำไยผสมกันนะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาสองสายพันธุ์มาผสมกลายเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเนาะ แต่ว่ามันมีเนี่ยลูกมันเป็นเขียวๆอย่างนี้ เก็บลงมาก็กินได้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าเอ่อมันมีหลายสายพันธุ์อย่างที่เราบอกนะ ต้องเลือกให้ดีนะทุกคน แต่อันนี้เราปลูกมิดนะคะทุกคน นี่เราก็เก็บเลยนะ เราฉอยๆลงมาก็เก็บได้ นี่ได้ขนาดนี้เลยนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ขนาดนี้
ไหนเธอเห็นตรงไหนบ้าง
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่รับชมเนาะ
ฮะ
เป็นกำลังใจให้แม่ลูกสี่ เดี๋ยวจะพา ทุกคนมากินพร้อมๆกันเลยลำไยคริสตัลของเราเป็นอย่างไร วันนี้พ่อบ้านมาด้วยนะคะทุกคนพ่อบ้านก็เอ่อมาช่วย ตอนนี้พ่อบ้านถือกล้องอยู่นะมาช่วย เก็บลำไยแล้วมาเป็น
นี่ตรงนี้มีสองลูกนี่
พยานให้เราว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
นี่นี่ นี่
ต้องชิมค่ะต้องลองนะคะทุกคนอะไรที่ไม่เคยกินก็มาลองกินไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวกล้องกล้องเห็นไหม ลงแล้ว
ตอนนี้เราก็ยังลงไม่หมดนะก็ยังฉอยๆดึงๆอยู่นะคะทุกคน
ว่าลงไหนอีก เพื่อดูหน่อย
เนี่ยได้มาประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เออเราก็ก้มๆเงยๆ ลำไยคริสตัลมีหลายสายพันธุ์ ถ้าเพื่อนจะ
นี่ค่ะ
ซื้อมาปลูก ตอนนี้ก็เริ่มจะถูกแล้วนะ
หวานค่ะหวานหวานนี่เราจะกิน
ได้
ถามว่าลำไยคิดตันได้กินไหมได้กินค่ะนี่พอดีมันฉอยหวานไหมเนี่ยพ่อบ้านกินไปลูกหนึ่งเม็ดมันเหมือนยังไงดูดิ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะ อืม อืม อืมเนื้อทำๆด้วย <laughs> อืม อร่อยมากเลยทุกคน